จากข่าวที่เกิดขึ้นสร้างความกังวลให้กับผู้ใช้บริการรถแท็กซี่เป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่มั่นใจถึงความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและส่งเสริมความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ กรมการขนส่งทางบกได้เพิ่มมาตรการลงโทษผู้ขับรถแท็กซี่ที่ได้กระทำความผิดร้ายแรง เช่น เสพหรือเมาสุรา หรือยาเสพติดให้โทษ เสพวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท รวมทั้งขับรถในขณะหย่อนความสามารถ หรือกระทำความผิดทางอาญา มีโทษตั้งแต่พักใช้ จนถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตทันที หากพบเห็นผู้ที่ขับรถแท็กซี่ไม่ปลอดภัย ทำร้ายผู้โดยสาร ร้องเรียนได้ที่ 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง
ด้วยความห่วงใยจากกปท.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก